ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ตอนนี้คุณกำลังดู garticphone
I gonna
อันนี้ไปเรื่อยเลย
โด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 กู
เออ
โดโดโด เเ
gonna
เหี้ยอะไรเนี่ย
ลิซลาลิซลามิล
ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกคนกันด้วยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ศิลปินแต่ละคนบอกเลยว่าฝีมือไม่ธรรมดาฮะ garticphone เนี่ยง่ายๆก็เป็นเกมที่เราอ่ะจะตั้งโจทย์แล้วก็ไปให้เพื่อนของเราที่เราเชิญมาเนี่ยไปวาดโจทย์ของเรา เราก็ต้องวาดโจทย์ของเพื่อนเหมือนกัน
เออจะเล่นโหมดอะไรวะ
Normal normal
เอาเลย
normal นะโอเค เริ่มละ
เราวอร์มมือดีกว่า
Let's go อันนี้กู
กำลังแบบคิด
เปิดมา
ในช่วงนี้เลย
เปิดมากูให้เลย
ไอ้ไหนครับ1,000 บาทหรือเปล่าโอ้ขอ1,000 บาทได้ไหม
ได้ละ
โอ้ยใช่แนมี่ชัวร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นโจทย์ธรรมดา อันนี้ผมเริ่มมาแล้วโจทย์แรกอะผมไม่เอายากหรอก ทุกคนวาดได้ ทุกคนเข้าใจตรงกันอะ
กูไม่รู้กูกดไม่ทัน
แล้วกูจะวาดยังไงวะเนี่ย อ่ะ อันนี้ตาวาดตาไปก่อนอย่าตาปู
อะไรวะเนี่ย
โอเค อันนี้ได้ตัวละได้ตัวละแล้วกูต้องวาดยังไงให้มันรู้ว่าอันเนี้ยแม่งมันคือไอตัวเนี้ย แล้วก็ลบตรงนี้นิดนึง ยังไม่ยากเท่าไหร่นะโจทย์แรกอะโอเค กูเสร็จละ
แย่นะครับ
พอดีเลยว่ากูไม่รู้จะว่ายังไงไอ้เหี้ย What the fuck แล้วอะไรคือข้างหลังเนี่ยมึงบอกกูทีดิต้องตีความอะไรจากด้านหลังเนี่ยนี่ตัวรถ
หมอหลอน
ได้มาละ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ลงไป นี่ได้ละ อันนี้ตัวน้อง
วาดรูปโดยที่ไม่มีแผนนี่แบบ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะนี่ก็ตึง
ไง
กูขอโทษกูทำได้แค่นี้แหละเวลามันมีจำกัด
ผมอยากวาดผู้พันติดนะแต่แบบไม่น่าทันแล้วแหละ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังใส่เอฟเฟกต์ไม่ครบเลย
แต่ลบตรงนี้นิดนึงแล้วบอกมาบอกเลยว่าอนาคตศิลปิน
โอ้
โอ้ย
What the fuck
ว่าตก
เฮีย
ผมต้องใบว่าอะไรอะ
เขียนภาษาไทย
ใบว่านี่กันโอเค
กูตกภาษาไทย
ตกภาษาไทยโอ้ย
อันนี้พอเป็นคนไทยตกภาษาไทยไม่เกินจริงนะตอนเรียนมต้นตกบทภาษาไทยไม่เคยผ่าน
ไม่
คืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูวาดยังไงอะอันนี้โอ้โหอันนี้ผมตั้งใจวาดนะไม่ปั่นเลย อันเนี้ยตั้งใจวาดสุดๆแล้วแต่แค่นี้แหละ
ตั้งใจว่าแล้วถึงกูได้แค่
เปิด reference ครับ
ว่าอีปะวะไอ้เฮียลืมคิดว่าไปแล้วไอ้เฮีย
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่วาดรูปนะแต่แบบรถนี่ผมไม่ค่อยได้แตะเลย
มึงเจอโกเมนเอามาในกู
แค่นี้เลย
เกี่ยว
โอ้ยเนี่ย
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย นี่เลยกันอ่ะง่าย
กูรู้เลยว่า
เฮ้ยอย่าเห็นเฉลยแล้วว่ะเอาเฉลยมาดูสิ
ๆโอเคถึงเวลาเฉลยอะ
แม่งคีย์บอร์ด
ขอถาม
แป๊บนึงนะ
ก่อนจะไปดูผลงานเนี่ย คุณคิดยังไงกับผลงานที่คุณวาดไปฮะว่ามันออกมาโอเคหรือเปล่าฮะศิลปินทุกท่าน
ค่อนข้างโอเค
โอเคใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่มี
ได้ละมั้ง
ในศตวรรษนี้ไม่มีใครเก่ง
แล้วกัน
ขอนำเสนอผลงานของทุกคนนะครับผมเป็นแนวทางสำหรับรุ่นต่อไป
วัด
มาคนแรก
มีอันนี้เดี๋ยวแล้วก็ทำอะไร
อะไรอ่ะ
รู้ละ
ง่ายๆเท่ากับ
อะไรกูรู้ละกูรู้ละ
ต้องเยอะ
กูรู้ละเพราะกูวาดต่อไงกูวาด
โทษนะที่ฉันมองเป็นอย่างอื่นน่ะ
เบรกแดนโชว์เลยอะ
กัง
กูเห็นเป็นกังฟูอ่ะ
กังฟู
ดูดิมันเป็นผมคนจีนอ่ะ
ไอ้เหี้ยกังแพนด้าเลยวะ
ไอ้โปอาโปเก็บอาโปไปแล้ว
หมี มันกินหมีได้ไงวะโอเคต่อไป
กูไม่
เริ่มมานี่กูเสือเลยไม่แทบไม่ทันเลย
อะไรอะไอ้เหี้ยอะไรวะมันคืออะไรอะ
โกโจตอนที่มันโดนโรจิฆ่าไปรอบนึงอ่ะเออมันกำลังตื่น
มันเป็นไอ้กายได้ไงวะ
กำลังตื่น
ไอ้กายนอนวิญญาณออก
ทุกคนเท่ากับไอ้กาย
กูรู้แล้ว
เปิดรูปแทบไม่ทันตอนแรก
ร่างแรกดูกู
โอ้
โอ้ยสบายโอ้โกยเอาอะไรกูเฮียเฮีย
วิญญาณเลย
ไอ้เรื่องของพี่แปม
โบร
มาแค่นี้อย่างยากเลย
โบร
ไม่รู้เว้ยชาน้ำเย็นนะ
ชา
ชาดำเย็นน้ำมาเด่นคือเหี้ยอะไร
อะไรคือมะเด่น
น้ำมาเด่น
อะไรคือมาเด่น
อันนี้มะขามเหรอ
น้ำ
น้ำมะขาม
น้ำมาเด่นกูเลย
Let's go ปูขี่สากนะกูไม่รู้จะวาดยังไง
กูขี่ซาก
อุ้ยกูก็เดา
กูรู้ว่ามันกลายเป็นอะไร
อ๋ออ๋อ
อันนี้
เนี่ย
เขาหลอก
กูก็
อันนี้
เขาเราไอ้เหี้ย
โอ้โห
แต่ไรสีสวยนะ
ปูกับขอนไม้
เออทำไมทำยังไงให้ไล่สีได้อ่ะ
มึงก็ลดเอนี่เด็ด
บาวี
บาวี
เหยียบกับปูเป็นแค่ขอนไม้
จะบ้า
คือเสิร์ชเรื่องประเด็นไม่ทันไอ้แบบเว้ย
ไก่ขี่รถถังไป KFC อันเนี้ย
โอ้ยเหี้ย
อันนี้มีความใกล้เคียง
อันนี้โคตรเท่สัส
ไก่รถถัง KFC อะไรคือตีอัก
กูจะวาดหมวกหมวกทหารนะ
วะ
ตีอาร์คืออะไร
ไก่ KFC รถถัง
เขียนผิดกูจะเขียนคำว่าอีตักกูเขียนตอนเช้า
ไหนมันไก่
ไง KFC ไง
ไก่เลย
รถถังเป็นพนักงานร้านไก่ทอด
มันไม่มีไก่เลยกูนึกว่าไอ้ถังนั่นมันคือหมวกร้านไก่ทอดไอ้เหี้ย
การโก
มีขี่รถ
คิมมี่ขับรถขึ้นเขา แล้วจะรู้ได้ไงเป็นไอ้คิมวะ
เออมันเป็นไอ้คิม
จะรู้เลยไงว่าคิมคือคนขี่รถขึ้นเขา
ขี่รถขึ้นเขา
กูจะวาดไอ้คิมยังไงวะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยแล้วมันกลายเป็นไอ้นี้แล้วกลายเป็นโตเกียวดิฟ โตเกียวดิฟโต
เกียวดิฟโต
แต่กูจัดให้เลย
โตเกียวดิฟโต
แล้วดูสิ่งที่กูเขียน
เดี๋ยวฟาสเร็วรถ
ไปเร็วรถเลยเหี้ยอะไรวะ ได้แล้ว
เดี๋ยวน้องมองอีกสักตาไหมน้องมองอีกตานึง
ได้
เออน้องมองตาก็ได้
อันนี้รอบสองแล้วถือว่าทุกคนโปรกันแล้วผมให้โจทย์สุด epic ไปเลยดีกว่า
โอ้
คืออะไรอ่ะ
แล้วฉันจะวาดอย่างไร
งี้เลยกัน อันนี้ถือไก่ไป นี่มาดีเนี่ยมาดีเนี่ย มีขา แล้วอะไรคือชาวอันนี้วะแล้วกูจะรู้ได้ไงว่าวาดออกมาเป็นชาวอันนี้แน่ๆ
แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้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 
อะไรมี
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ภูมิใจ
โอ้วัด ไอ้เหี้ย
โอ้ อันนี้แล้วกันได้ละ ถือว่า art ในงานเนี้ย art อยู่ <laughs> นายหน้านี่ผมซื้อเลย20 บาท อันนี้ลูกน้อย กูเกลียดหน้าไว้กูขอโทษแฟนๆตัวละครตัวนี้ด้วย ผมทำได้แค่นี้
ขอโทษแฟนคลับคนนี้
มันคืออะไรหรือเปล่าที่กูวาดเนี่ย
ว้ายโอ้อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
ชื่ออะไรเนี่ย
คนทำโจทย์นี่คือมึงต้องการอะไรจากสังคมนี้วะกูถามจริง
สิ่งที่กูทำได้ไป
เครียดเลย
โอเค
เครียดเดี๋ยวมึง
ผู้สับวันนี้คือผมไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้วแป๊บนึง โจทย์นี้คือแบบ ได้วาดอะไรปกติสักที
มันมี
ปกติด้วยเหรอวะ
เฮ้ยมีเนี่ยของกูปกติเลยเนี่ย
ปกติเลยวะ
ของกูปกติสุดละเท่าที่วาดมา
ของกูก็ดูปกตินะแต่แม่ง
ปกติหรือปกติใช่ไหมดีแล้วจำได้มันจะมีปุ่มตรงนี้ ซ้าย
ต้องใช้ลิฟต์ใช้เพียงหัวใจ
ขวา ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนนะครับ ผมพยายามละ ไม่เหมือนเลย
ครับแต่ไม่ได้แค่นี้
โอเค
แล้วกูนั่งทำเสร็จตั้งแต่แรก
อันนี้ก็ลง
ทำเป็นเลยตึงยังไง
แบบชิลเลยอะ
โอเค แล้วก็เติมรายละเอียด โอเคผมคิดว่าคนต่อไปนายรู้มันง่ายมากเลยนะจริงๆอ่ะ
มันหมดแล้วเนี่ยมัน6กับ7อ๋อไม่หมด
ยัง
อะไรวะ
โอเค ไม่รู้อ่ะอย่างเงี้ยผมเห็นเป็นเงี้ย
มันก็มีหมวกก็เป็นกูนั้นแล้วมันผิวเขาไม่ผิวนี่
โอเคผมเสร็จแล้ว
ไอ้เป็นคนวาดไอ้เหี้ย
มาโอเคครับผม พร้อมหรือยังที่จะมาดูผลงานของพวกเรา
เชียร์คำตอบเกือบไม่ทันวันแล้ววันแล้วตึงๆกันเนาะ
มาคนแรกคนแรก
ของกูไม่มีแค่สองคำไอ้เหี้ย
นี่
ว่า
แห่งไมอามี่
วาดไม่ทัน
ทำไมต้องเป็นไมอามี่อีกแล้ววะ
ไม่ทันไอ้เห็นใครว่า
เหี้ยไม่เคลื่อนจะขันเฉยเลยเหี้ย
กูขอโทษที่กูวาดได้ไม่เหมือน
อย่าบอกนะ
อย่าบอก
อย่าบอกนะว่ากูว่าจะพิมพ์ถูกแล้วอะ
ไอ้กายใส่วิกนะพูดที่
อะไรอ่ะกูอุตส่าห์วาดจมูกให้เหมือน
ไอ้กาย
บอกว่า
ไม่ได้กายได้ไงวะ
กูบอกว่ากูไม่มีรูปอ่ะก็คือไม่มีเว้ย
โชชิ
โอจิฟูชิโร่
อันนี้กูได้วาดอยู่นะ
อันนี้คือไม่คุ้นโจทย์เลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
พวกมันแปลงจากกูแน่เลย
คืออะไร
โอ้ย
กูว่าไม่ทันเว้ย
กูจำนามสกุลไม่ได้มาเขียนยังไงกูเลยเขียนโทจิทำไมหน้า
ทำไมไม่คุ้นเลยวะ
เฮ้ย
เกิดยังไง
ไม่คุ้นเหมือนกันโอ้นี่ไง
โดนัทรู้
รู้
นี่ไง
จิมมี่เลิฟอีก
โอ้โอ้โท
จิมมี่ชอบกินโดนัท
โอ้โทจิกู
อะไรวะ
มันเกี่ยวอะไรคิมได้ไงวะไอ้คิมไม่ได้มาเล่น มันเกี่ยวอะไรไอ้คิมวะ
เออ
เอาไปไปต่อไปต่อไปเหี้ยไอ้คิมไม่ได้มาเล่นด้วยแต่
ของโปรดคิมมี่ไง
ไอ้คิมเกี่ยว Welcome to Italian Gentleman
เฮียบ้า
What the fuck การ์ดกับดัก
วาดเขียนไม่ทันจำชื่อไม่ได้เฮีย
ไอ้กลายเป็นบีบีการ์ดกับดัก
อย่าบอกนะ
กลายเป็นบีบีสีชมพู กลายเป็นบีบีสีชมพู
ฟุ้งฟลิง
นี่ไงเหมือนเป๊ะไม่เหมือนยังไงอ่ะ
เป๊ะ
เหมือนเป๊ะ
กลายเป็นบีบีสีชมพู
น่าประทับใจที่บาทาซาเกียวกลายเป็นกับดักแล้วกลายเป็นโทรศัพท์บีบีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อายุเท่าไหร่กันแล้ววะเนี่ยไอ้เฮีย
โอ้ดี
โอเคต่อไปของคุณลองกอง
กูปวดหัวมากนะรู้ปะ
ไก่ทอดไก่ในร้านไก่ทอด
รู้ละ
What the fuck
ไก่ทอด
ลุงเต้เลย
พ่อไก่ทอดไก่
ไก่ทอดไก่ลุงเต้
มึงจะเขียนคำกวนทำไม
ไก่กำลังทอดพี่น้องตัวเองสูตรลุงเต้
ลุงเต้ด้วยเหรอไอ้
นี้อันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบอันนี้นะเว้ย
เฮ้ยกูไม่เชื่อว่าไอ้เชี่ยอะไรที่เป็นอย่างเงี้ยมันจะใกล้ต้นฉบับเว้ย
คนสุดท้ายที่เขียนอะแป้งเสือกเป็นไก่เว้ย
มึงเป็นนกพิราบหรือเปล่าวะมึง
เออ
ไม่ไก่
ดูคนสุดท้ายเลยคนสุดท้ายมันเป็นไก่ confirm
ไก่ confirm
มันน่าจะเป็นนกพิราบแหละแต่ก็นั่นแหละสปีชีส์เดียวกัน
ชาวเคนตักกี้
มาไอ้เคนตักกี้
ชาวเคนตักกี้กินไก่ใช้มือเดิน
อ๋อกูรู้แล้วมันกลายเป็นอะไร
ตีลังกาเดิน
คืออะไรอ่ะไม่คุ้น
ตีลังกาเดินคูณสอง
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งอะกูบอกว่าแม่งใช้คำเปลือง
ตีลังกาตึงๆเพียวเพียว
ทำไมไม่คุ้นเลยอ่ะอ๋อนี่ไง
ตีลังกาตึง
What the fuck
ลืมโจทย์กูไปแล้ว
หัวโลน
นอนในน้ำแบบไหมครับ
โอเคโอเคโล่งใจแล้วโจทย์นี้กูโล่งใจแล้ว
เหลี่ยมวะ
จะเขียนว่าน้ำไบโอม
สตีฟนอนแช่ในน้ำใบ
ไม่ทัน
เฮ้ยไม่ได้ว่าเฮ้ย
เอ้ยเหมือนมันเหมือนเฉยเลยเนี่ย
เพิ่งเห็น
สตีฟนอนในน้ำ
อะไรวะเนี่ย
เอาใบบัวหายไปแล้ว
อันนี้กูยังรู้อันยังดูรู้ว่าเป็นสตีฟ
ใบบัว
ใบบัวใบบัว
ใบบัวหายถือว่าใกล้เคียง
มีด้วยเหรอสีม่วง
อันนี้ไม่คุ้น
ไอ้เชี่ยแล้วกูดูเป็นไร
ไว้ทุกคนไม่คุ้นวะ
แล้วกูดูเป็นอะไรดูนะ
ดอกไม้สีม่วงไงกูพยายามทำอยู่
โอ้ my god dark เฉย
โอ้โห
แล้วโจทย์
มาไม่ได้เป็นลิงเลย
ไม่ได้บอกกูฝนเลยกูได้ฝนนี่เลย
ฝนแดง
โคตรวุ่นวายเลยเฮีย
โอ้โห
ไปหมดได้ไงวะ
ต้นไม้เขียวฝนสีแดงสีตัดกันดีชอบชอบโอเคต่อไป next go
โอเคว่าเส้นว่า
กูหาโจทย์แล้ว
compartment นี่คือทำอะไรยังไงนะอธิบายหนึ่งคนนี่
ว่า
เอ
คนแรกจะเป็นต้นแบบเหมือนจะเป็นต้นแบบแล้วก็มันจะส่งให้คนอื่นวาดไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ประมาณนั้น
โดยไม่มีทายคำใช่ไหม
ไม่มี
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 เอายังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ย
คนแรกเวลามันจะเร็วมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งเออแค่นี้แหละ
ไม่ทัน
ไอ้ยังกูรู้อะไรเป็นไร
เอ้ยกูเสร็จแล้วว่ะเนี่ยแค่นี้ไปแล้ว
บอกเลยเตรียมล้างตาพวกมึงได้เลย
โอเค
ๆเนี่ยอะไรวะเนี่ย
อู้อีกายอีกแล้วโจทย์เดิม
อันนี้คือวาดมาแล้วเหรอ
ก็วาดจากคนแรกสุด
แค่นี้อ่ะ
โอเคต่อไปก็สี dark dark ขึ้นมานิดนึงนี่แค่นี้พอแล้วกันโหอะไรวะเนี่ยอันนี้หูผมเติมผมให้ด้วยเห็นน้องหัวโล้นนี่ทรงผม
ตอนนี้ทุกคนหัวล้านไหม
หมายความว่าไงวะ
นี่คือเหี้ยอะไรวะ
ฮะมึงกำลังถามว่าคนที่นั่งวาดรูปตอนนี้หัวล้านอยู่หรือเปล่าวะ
ไปคีโมมาด้วยเคียอยู่ผมร่วงเลยนี่เสร็จแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เสร็จแล้วโอเคโอเคโอเคแค่นี้พอเอาเส้นแข็งมาผมเอาเส้นแข็งกลับแน่นี่ ไอ้เหี้ยกูหน้า ทำไมกูวาดมาแล้วมันหน้าเหมือนไอ้กายเลยวะไอ้เหี้ย
สัตว์เป็นรายการเลยคิดถึงกูกันนั่นเลยเยอะ
มันหน้าเหมือนไอ้กายจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
วาดเหมือนไอ้กายหรือทุกคนหน้าเหมือนไอ้กายมาก่อน
เออ
คนหน้าเหมือน
ไอ้กาย
คนหน้าเหมือนไอ้กายแล้วบอกว่า
ดีฮอตกันหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่ง
อ่ะแค่นี้แล้วกันได้ละโอเคต่อไป
อะไร
โอ้โห
นี่คืออะไรวะ
เชี่ย ไอ้กูว่าเลยเนี่ย
What?
เอ้ยเชี่ยไม่ใช่สีนี้ไม่ใช่สีนี้
อ่านละ
เอ้ยไม่ได้อ่ะผมจะแรงเงาแต่แบบไม่ทันแล้วแหละ เอาแค่นี้พอแล้วกัน
What เซ็กซี่
What <laughs> คือเหมือนมึงเสียเวลาในการวาดเส้นหนึ่งเส้นอะ
ใส่เงาคนไหนเลยนี่ดูมีมิติขึ้น
ดูมีมิติขึ้น กูยังชอบเลยวะคำเนี้ย
ไม่เกิดกูทำอะไรลงไป
เนี่ยมันกลายเป็นล้อสเก็ตไปแล้วกันเอาล้อสเก็ตไปดูเลย
เฮ้ยวาดไงดีวะ ได้ละโอเค
โอ้ทัน
วาด
ในที่สุดกูก็จะได้ดู
ลงสีบัตร
เดี๋ยวมึงเดิน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
มึงนี่เองมึงนี่
ไอ้เหี้ย
กูนึกว่าคนต่อไปจะได้วาดต่อจากกูกูก็เลยให้คิดเอาเองว่าจะ
ไอ้โดเรมอนนี่เหี้ย
บอล
โนบิตะ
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 ไอ้เหี้ยนะ
เหี้ยเดี๋ยวมึงดูของกูไอ้เหี้ยเซนเซ่
อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ลงสีผิวนะ
โรนแมน
ไอ้หน้าโรบอกไอ้เหี้ย แล้วกูดู กูก็หน้าโรบอกเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
คนรักโลบอก
จิตบางส่วนเราเชื่อมกัน
แมน ไอ้ดูไอ้ไก่อันนี้กูรู้เลยไอ้กายวาด
มีแค่กายที่มันวาด
อันนี้ดีอันนี้ดี อุ้ยจมน้ำ
จมน้ำ
ออกออก กูเกลียดมันจะดีทุกอย่างยกเว้น
อันนี้อะไรวะเนี่ย
อันนี้คือโดนมนุษย์ต่างดาวดูดขึ้นไปเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยนี่
ใส่กูแค่นี้
อันนี้ใส่
ลีไล
อันนี้สารเส้นเลยอันนี้อะไรวะเนี่ย กำลังตกมา
เฮ้ยแต่เท่เว้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลอยไปแล้ว
เอออันนี้ดี
การวาดของตัวเอง การมาซูมเนี่ยไว้ มันซูมเหรอ
ไม่
มันซูมเข้าไป
ใหม่อ่ะ
ต่อไป
มาดูว่าโครงหน้ากูจะได้อะไร
อ๋ออันนี้ขอยแฟ้มไหมเนี่ย
อย่างล่นเลย
เปิดอิสระกูให้มึงแค่นี้มึงทำเอง
ดูหน้าไอ้เหี้ย character ในแบบของคุณ
ปิดหัวร้าน
โปเต้เลยว่ะ
อันนี้ไข่วะเนี่ย
โปเต้
โอ้
อันนี้ใคร
ไอ้เหี้ยมันยืดออกมาคางมันยืด
หน้าคุ้นๆนะ
ภูมิไป
ไททัน
อุ้ย
แล้วสิเบ
เดี๋ยวทัน
ของกูนะ
อะไรวะเนี่ย อันนี้คุณยางโง่ๆอะ ลองกอง
คุณนะ
อ๋อกูได้กูพยายามว่าไป
ไอ้เหี้ยเอ็ดเวิร์ด
ใครวะ
เผากระท่อมเหรอ
พยายามว่าแล้วกูพยายามสุดๆแล้วเว้ยฉากเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
งานระดับเด็กอนุบาล
นี่มันงานตอนกูป.1นี่ป่ะ
แกปวดนั่นน่ะ
ไอ้
เหี้ยไททัน
ไททัน
ว่า
สีแล้ววะลืม
มันสีม่วง
สีแล้ววะ
สีม่วง
มันต้องสีม่วง
สีม่วง
เอาปูจากขอนไม้กลับมา
เกี่ยวกับปูให้ขอนไม้
ไอ้อยู่คิดทำไม
ไอ้เหี้ยอันนี้มันยังตามมานี่เหรอไอ้เหี้ยเอากลับมานี่ทำไมวะ
รีเมคผลงาน
มีน้ำมันใน
วาดไปถึง
อ๋อ
เฮียแม่งเฮียบอกแม่งเป็นสลามอ่ะ
มันกูไม่รู้ไม่ออกเลย
ให้วาดต่อกันกูก็เลยวาดแค่นี้
อันนี้อะไร
ตัวเหี้ยเหมือนกัน
ซาลาเปาคุงเหรอเหมือนซาลาเปาเลย
มันน่า
แล้วมี
อันนี้เท่อันนี้เท่อันนี้เท่อันนี้อะไรเนี่ยเยลลี่
คืออะไรอ่ะ
มองเป็นสลามอ่ะ
สลามใช่ไหม
กูก็มองเป็นสลาม
โดเรมอนนี่เหี้ยอันนี้ก็น่ากลัวชิบหาย เราต่อไป อันเนี้ยมันคืออะไร
อะไรวะ
คืออะไรวะ
เสริมสร้างจินตนาการ
หน้าโรบอก
ไอ้เหี้ยไอ้อ้ำกับกูเชื่อม
นี่ก็ได้ก็ได้
ไอ้เหี้ยหน้าเป็นโรบอกสองคน
เดี๋ยวมึง
ไอ้เหี้ยโรบอกสามคน
กูไม่รู้มันคืออะไรด้วยซ้ำเลย
กูเห็นเป็นแพทริก
เป็นโรบอกสามคนวะ
แพทริกสปอนบ๊อบอะ
What the fuck
เป็นแม่น้ำเฉยเลย
พายเรือ
ฉีกอ่ะเราฉีกอ่ะ
รออย่างนี้ไม่มีตังค์สักบาทนะครับอะไรมึงเนี่ย
เสียวแล้วพี่ เสียวเยอะ
ไอคนสุดท้ายนะครับ
โอ้เตรียม
ดอกไม้
โอ้มึงเตรียมตาบอดเลยเตรียมตาบอดเลย
โอ้
เชี่ย
ไอ้เหี้ย
Plants vs Zombies ตอนเริ่มตึ้ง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 
เป็น art เป็น art
โอ้ยโรแมนไปไหน
นี่ไงเป็นไอ้กายถือดอกไม้
ไอ้เหี้ย
กุยเอล
ที่ก็บอกแม่งเหมือนไอ้กาย โอเค
เท่
เฮ้ยเอาว่ะ
ส่วนเจ้าของรูป no idea
เจ้าของ โอเค